มีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับ เพิ่มเติมสำหรับน้องๆที่จะสมัคร ทหารออนไลน์นะครับ ประจำปีงบประมาณ 2567 นะครับ คุณสมบัติทั่วไปนะครับ เป็นผู้ที่มีอายุ 18 ถึง 20 ปีบริบูรณ์นะครับ เอกสารนะครับที่จะต้องใช้นะครับ 1. บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ 2. ใบสำคัญแบบสด9สด9ก็คือใบขึ้นทหารกองเกินนะครับ 3. สำเนาทะเบียนบ้านของตนเองนะครับ บิดามารดา 4. คุณวุฒิการศึกษานะครับสำหรับผู้ที่มีอายุ 22 ถึง 29 นะครับ ให้มีหลักฐานเพิ่มเติมดังนี้ก็คือ 1. ใบรับรองการตรวจเลือกนะครับแบบสด43 นะครับ ก็คือน้องๆที่ได้ใบดำนะครับ 2. ใบรับรองแพทย์กรณีที่ใบรับรองผลการตรวจเลือกสด43 กำหนดให้เป็นบุคคลประเภท 2 3 นะครับ และครั้งที่ 3 หรือคนจำพวก 4 ถ้ามีนะครับจำพวก 2 3 4 ก็เดี๋ยวค่อยมาไล่รายละเอียดกันนะครับ ในเบื้องต้นคนที่ได้จับใบดำหรือว่าได้ตัวสด43 เนี่ยก็เดี๋ยวสามารถสมัครได้เช่นกันนะครับ อายุไม่เกิน 29 เนาะนะครับ โอเค ถ้ามีรายละเอียดก็ลองเข้าไปสอบถามใน กองสัสดีนะครับนรดนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจทหารออนไลน์นะครับ สิทธิมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลนะครับ เงินเดือนนะครับ การฝึกอาชีพนะครับ แล้วก็วุฒิการศึกษาที่สูงขึ้น ถ้าใครสนใจเรียน และที่สำคัญนะครับ ในการที่จะสอบต่อนะครับ เป็นนักเรียนในสิบทหารบก หรือว่าสอบบรรจุก็มีสิทธิ์มากกว่านะครับร้อยละ 80 เลยนะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ